กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องครูอัมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ในตอนนี้ก็ครูอัมก็ยังอยู่บ่อนเก่าพี่น้อง ก็คืออยู่แคมถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะ ภาพธรรมชาติไปนำกันพี่น้องเนาะ ว่ามันสวยสดงดงามส่ำใดพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลย ว้าว พี่น้องเอ๋ย ในตอนนี้ก็เฮาก็ฮอดแล้วเนาะ บ่อนเบิ่งบ่อนชมธรรมชาติ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆ พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอกเนาะ ครูอัมก็ได้ มันอยากครึ้มพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นหยังดอกเนาะ อากาศตอนนี้ครึ้ม แล้วก็ลมพี่น้อง อากาศหนาวเนาะ และตัวที่เฮาเห็นขาวๆ น่ะพี่น้อง คือเขาเจ้าขุดค้นแล้วเนาะ ขุดค้นบ่อคำแล้ว และตัวที่เฮาเห็นนี้เนาะ คืออยากมืดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่เฮาเห็นนี้ก็คือบ่อนเขาเจ้าเก็บเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง โอ้ อยากมืดพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็อย่าพี่น้อง อดทนไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าครูอัมก็พยายามที่สุด คืออยากให้มันแจ้งและชัดเจน ก็อยากให้พ่อให้แม่ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ๋ย ว่ามันอุดมสมบูรณ์ส่ำใดอยู่เขตภูดอยเนาะพี่น้อง แต่ว่าครูอัมแนมไปนี่มัน โอ้ พี่น้องเอ๋ย มันน่าอิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง ที่เห็นธรรมชาติแล้ว แล้วกะ โอ้ย อันนี้แคมถนนหนทางคือเก่าพี่น้องเนาะ ในแต่ละพักแต่ละพักนี่ก็บ่อนเขาเจ้าจกเฮ็ดแบบบอกแบบกันเจื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นพักเป็นพักไว้เนาะ พู้น พ่อองุ่นกับพู้น อยู่พุ้นพี่น้อง พาพี่น้องชมข้างนั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีหลายบ่อนเบิ่งบ่อนชมเนาะ มาฮอดบ่อนฮอดที่แล้วกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็อยู่คันคูพี่น้อง คันคูระหว่างทางเบื้องซ้ายกับทางเบื้องขวาเนาะ ต้นที่เฮาเห็นนี่เป็นต้นแขมพี่น้องเนาะ ต้นแขม คันยามมันออกดอกเขาเจ้าก็จะเอาไปเฮ็ดไม้ฟอยพี่น้อง ปัดเฮือนกวาดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดทางแว่เมือบ้านพ่อองุ่นพี่น้อง วิดภูหน่วยนั้นเด้เนาะ พ่อองุ่น วิดภูหน่วยนั้น ทางแว่เมือบ้านพ่อองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไกลสมควรพี่น้อง โอ้ย ฮอดบ่ได้ บ่ได้ฮอดบ้านพ่อองุ่นซ้ำพี่น้อง อันนี้คือทางลัดเนาะ ไปตามสายภู บ่ พ่อองุ่นว่าถาม มาเบื้องนี้ไปว่าซั่น ไปพี่น้อง ไปนำพ่อองุ่น พ่อองุ่นพาพี่น้องขึ้นพี่น้อง ขึ้นอีสังอันนี้ ขึ้นภูบ่
ขึ้นไปเบิ่งภู ขึ้นเบิ่งวิว
ขึ้นเบิ่งวิวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีภู
ความอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ชมธรรมชาติพี่น้องเอ้ย กับพ่อองุ่นกะเป็นผู้นำพาขึ้นพี่น้อง นี่แหละทางขึ้นกะสิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ระวังดีๆ ได้เนาะ ย้านพลาด
เห็นบ่ทางเจ้าขึ้น
ฮะ คือสั่นแท้อันนี้นะพี่น้อง โอ้ ลงมาส่ำนี้นะก็พอแฮงแล้วพี่น้อง เนาะ พอแฮงแล้วส่ำนี้ก็ได้ พ่อองุ่นวิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ขึ้นนำกันพี่น้อง สังเกตนี่ ย่างตามนี่พี่น้อง เห็นบ่ มันสั่นส่ำใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย งุ่นเจ้าคือขึ้นได้อันนี้นะ มาเอาอัน โอ้ บาดลงเด้อบาดนี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็น น้องอัมในตอนนี้พี่น้อง เบิ่งบ่อนลง หาย ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย สั่น สั่นบ่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใด สังเกตเบิ่งขนาดแคมพี่น้อง ในตอนนี้ <laughs> ยังสั่นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความลำบากของน้องอัมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง
เพราะว่าคนท่งเพียงมาขึ้นภูมันเลย
แม่นพี่น้อง
ทุลักทุเลหน่อยหนึ่ง แต่สำหรับคนพื้นที่แล้วมันก็ปกติแหละเนาะ
แม่น
มันก็บ่ได้สูงชันปานใด
โอ้ย
แต่ว่าขึ้นมาแล้วก็งามไปเนาะ
โอ้ งามอีหลีพี่น้อง
อ๋อ มึงเนี่ยเป็นสีฟ้าคักแท้ๆ ได้นี่
ว้าว พี่น้อง คือมางามแท้ในตอนนี้
อันนั้นคือเขาเจ้าขุดค้นบ่อคำเลยพี่น้อง
แม่น
อันนั้นก็แม่นเบิด
มาฮอดแล้ว ในตอนนี้ก็แบบงามที่สุดเนาะ เท่าที่น้องอัมแบบเคยเห็นพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายก็อยู่แถวแคมทางเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เฮาบ่ได้ขึ้น
ส่วนหลายเฮาก็อยู่แถวแคมทาง เฮาจะบ่ได้ขึ้นมาเทิง แต่ว่าขึ้นมาเทิงแล้วก็หัวใจจะวาย แนมลงไปนะพี่น้อง
บ่ได้รถเฮาบ่
โอ้ย
ใส่รถเฮา
สังเกตเบิ่งคนอันขี่รถก็ยังบ่แฮง เพื่อสิเอาภาพธรรมชาติให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม กะพี่น้อง พยายามที่สุดเนาะ ก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง เพื่อสิได้ก็จนหัวใจสิวาย <laughs> แต่ก็สู้ที่สุดพี่น้อง เพื่ออยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ภาพธรรมชาติไปนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องอัมก็หาก็เคยเห็นเนาะ ว่ามันงามแบบนี้พี่น้องเนาะ ก้อนเมฆ โอ้ แนมไปก็สี
เทิงฟ้าก็มีแต่สีฟ้าเนาะ
แม่น สีฟ้าพี่น้อง แล้วก็แนมไปก็เห็นธรรมชาติหลายเนาะ บ่ว่าจะเป็นการขุดค้นบ่อแร่ของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นผักแบบที่เฮาขึ้นมานี่แหละ
ที่เฮาเห็นนั่นก็คือรถแก่แร่เด้นะ แต่ว่าเฮาเบิ่งปกติจะเป็นดินเนาะ แต่ว่าเมื่อเขาเจ้าไปสกัดไปนั่นแล้วก็เป็นแร่ทองแดง เป็นแร่ทองคำ เขาเจ้าแก่ใส่รถมา
สังเกตเบิ่งพี่น้อง โอ้ย คือว่าเสียวๆ สังเกตเบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นผักขึ้นไปฮอดจอมภูเนาะ เขาเจ้าก็แนมเบิ่งเฮาแล้วเขาเจ้าก็ได้ เขาขึ้นมาหยังว่าซั่น มาเบิ่งเจ้านี่แหละ เออ เสียแต่แถวนี้มันเป็นป่าเนาะ ซั่นแนมไปนี่ เห็นคักเลย อันขาวๆ นี่เป็นหนทางพี่น้อง เดินหนทางเลยนี่ ทางขึ้นแต่ละผักแต่ละผัก แต่ว่าอันตัวเป็นห้อมตามหนทางหั้นเนาะ เป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ
รถเขาเจ้าก็บ่ได้ขาดสายนะ เขาเจ้าแก่
บ่ขาดสาย โอ้ ตอนนี้นะคือแบบมันจะห่างแล้ว ย้อนว่าโควิดเนาะ ผู้ใดแบบออกแล้วก็เข้าบ่ได้ บริษัทนะ ถ้าคนใดเข้าอยู่ในหั้นเลยแม่นบ่ได้ออกพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะเฮ็ดอยู่ในหั้น ย้อนว่าโควิด เขาเจ้าจะเอาโควิดนี่อยู่นอกนี่เข้าไปแพร่อยู่ในเนาะ
ตามสถิติเพิ่นเว้าในปี 2013 นี่ ก็ได้ 10% นะ เขาเจ้าขุดค้น
โอ้
2013 นะ อยู่ใน 100% หาก็ได้ 10% ในปี 2013 ทางนี้พัดเป็นสีครึ้มๆ เมฆฝนเนาะ ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง ທາງຫຼັງນັ້ນກໍເປັນປ່າພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຈິງກໍເປັນໂນນພູສູງແຫຼະນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຂຶ້ນມາລັກສະນະມັນເປັນພູພຽງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ລົດແຫ່ເຂົາເຈົ້າແກ່ບໍ່ໄດ້ຂາດສາຍໄປແລ້ວ.
ອັນນີ້ກໍປ່າໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ອີ່ຫຍັງ
ລົດແກ່ແຮ່ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂາດສາຍ ໄປມາຕະຫຼອດເລີຍ.
ລົດ ພວກຄົນງານທີ່ຂັບລົດນະ ມີທັງຜູ້ຍິງ ແລ້ວກໍມີທັງຜູ້ຊາຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈຳກັດຄົນເນາະ.
ອັນນີ້ຄືຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງບໍ່ຄຳເຊໂປນເນາະ ສປປ ລາວ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ມາຢູ່ພີ້ ມັນຈະລົງຄລິບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເມືອບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິລົງຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ລົດແຫ່ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂາດສາຍເລີຍ ມີທັງລົດເປົ່າແລ້ວກໍລົດແກ່ແຮ່.
ມີໜອງນ້ຳເດ້ນະ. ອ້າວ ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນມືກ້ອງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພໍ່ອະງຸ່ນເພິ່ນວ່າຊິຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຊົມອັນວິວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ.
ບ້ານເຮົາກໍມີຢູ່ພູຜາ ແຕ່ວ່າເປັນພູຜາທຳມະດາ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂຸດຄົ້ນ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເປັນພູຜາ ມີແຕ່ເງິນແຕ່ຄຳ.
ແມ່ນ ແຕ່ເງິນແຕ່ຄຳ ແມ່ນ.
ມັນກໍເປັນຕາໜ້າຊື່ນໃຈອີກແບບ.
ແມ່ນ ໜ້າຊື່ນຊົມເນາະ.
ມີທັງ
ໜ້າຫຼົງໄຫຼກັບທຳມະຊາດ. ປ່ຽນກັນ ຜັດປ່ຽນກັນເປັນມືກ້ອງພີ່ນ້ອງ. ສະຫຼຸບບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຊ້ຳຫວານີ້? <laughs> ບໍ່ຂຶ້ນກະຢ່າ. ຢ້ານເດ້ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາເນາະ. ສ່ຳນີ້ກະພີ່ນ້ອງກະຊື່ນອົກຊື່ນໃຈຄືກັນກັບນ້ອງອຳແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄວາມພະຍາຍາມເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນມາແຕ່ລຸ່ມພຸ້ນຈົນຂຶ້ນມາຮອດເທິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມພະຍາຍາມ ແມ່ນ. ໂອ້ຍ
ຄິດເບິ່ງຫຼັກໄຟຟ້າສູງ ມັນກໍຍັງພຽງກັບຫຼັກໄຟຟ້າ.
ແມ່ນ ສ່ຳກັນກັບຫຼັກໄຟຟ້າ ສ່ຳກັບຫຼັກໂຕນີ້. ແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດກໍຢ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນກຳລັງອົກກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄູອຳກໍມາຢູ່ເຂດພູດອຍກະ 6 ປີນີ້ແລ້ວ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍມາຖ່າຍແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເປັນຄັ້ງ
ກາຍໄປກາຍມາຊິ
ແມ່ນ ເປັນຄັ້ງແລກເນາະ
ໃນລັກສະນະກາຍ
ທີ່ເຮົາຂຶ້ນມາເທິງພູແບບນີ້ ເປັນຄັ້ງ
ຕົວຈິງແລ້ວກໍງາມ
ຄັ້ງແລກ ແລ້ວກໍຄັ້ງທຳອິດ. ລະວັງພະລາດເດ້.
ມຸມນີ້ໄປ
ໃສ ພໍ່ອະງຸ່ນຍັງຊວນໄປມຸມນັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ. ເຮົາກໍຊິລົງແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ລົງຫຍັງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ລົງລຸ່ມ. <laughs>
ຕອນຂຶ້ນມາກໍຊິທຸລັກທຸເລແດ່ ຕອນລົງໄປນີ້ກໍຄືຊິຈັກຊິເປັນແນວໃດເນາະ.
ຕອນລົງນີ້ເປັນຕາຢ້ານ.
ກໍຢາກໃຫ້ໄດ້ພາບງາມໆ ມາຝາກເອື້ອຍຝາກນ້ອງ.
ລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກ່ອນ ລົງກ່ອນ.
ລົດ ໂອ້ ລົດເຮົາເຫັນກິມິມນ້ອຍໜຶ່ງ. ເປັນແນວໃດຕອນຂຶ້ນກັບຕອນລົງ?
ຕອນຂຶ້ນກັບຕອນລົງມັນບໍ່ສ່ຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຕອນຂຶ້ນກັບຕອນລົງອັນໃດສະບາຍກວ່າ?
ຕອນຂຶ້ນມານີ້ມັນຈະໄຄກວ່າຕອນລົງ ຕອນລົງນີ້ມັນບໍ່ຈັກແນວລົງເລີຍ ມັນຊັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຢ້ານ. ຊິລົງແນວໃດບໍ່ອີ່ຫຼີເດ້.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນຊິໄດ້ພາບມາຝາກ ແມ່ນງ່າຍໃນປີນພູ.
ປີນພູພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເບິດພັກໜຶ່ງ ຍັງພັກ
ອັນນີ້ນະບໍ່ແມ່ນກະເປົາເງິນດອກພີ່ນ້ອງ ກະເປົາໂທລະສັບ.
ຍັງພັກຕໍ່ໄປອີກໄດ້ບາດ.
ໂອ້ ພັກນີ້ແຮງສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊັນ. ແຕ່ວ່າມັນຊິໄຄກວ່າໂຕນີ້ນີ້.
ກ່ອນຊິໄດ້ພາບມາຝາກນີ້ກໍທຸລັກທຸເລສົມຄວນລະ. ຄັນຄົນທ້ອງຖິ່ນເຂົາເຈົ້າກໍມັນກໍສະບາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ່ນຂຶ້ນແລ່ນລົງສະບາຍແຫຼະສ່ຳນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນຄົນທົ່ງພຽງ ມາປີນພູແດ່ລົດ ມາລົດບໍ່ຈັກແນວໄປຫັ້ນນະ ຄວາມບໍ່ຊິນເຄີຍ.
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ບໍ່ມີແນວຈັບ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ແມ່ນສະໄປເດີແມນເດ້ນັ້ນ ເກາະຕາມ
ໂອ້ ແລ້ວບັດນີ້
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຄີຍຂຶ້ນເດ້ ຄັນເຮົາເຄີຍຂຶ້ນມັນກໍທຳມະດາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າລືມພີ່ນ້ອງ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອຳພີ່ນ້ອງ.
ກໍຊິໄດ້ພາບມາຝາກງາມໆເນາະ ລົງທຶນ
ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ແມ່ນລົງທຶນແນວອື່ນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງທຶນຄວາມ
ພະຍາຍາມ
ພະຍາຍາມຫັ້ນແຫຼະ
ພະຍາຍາມທີ່ສຸດ
ຂຶ້ນໄປເທິງ.
ທາງນີ້ມັນຈະງ່າຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເນີນ ອັນນີ້ນະມັນຊັນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າອັນນັ້ນດອກ ກໍເວົ້າຕາມຄວາມຈິງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ສະບາຍບາດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ແລ່ນລົງເລີຍກໍໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ ລົງເລີຍກໍໄດ້ນີ້ນະ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍຢ່າພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອຳພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຄູອຳຈະໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມຄອມເມັນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ຄູອຳໄປຖ່າຍບ່ອນໃດແດ່ເນາະ ກໍບອກມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄູອຳຈະໄປ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม กะคลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ๋ย สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญเนาะ สบายดี